เฮ้ยโยสวัสดีครับผมวันนี้ M1887 อันใหม่มานะครับ Hand of Hope หรือว่ากำปั้นแห่งความหวังมาอีกแล้วนะครับบวก reload บวก damage ละแต่ว่าลบความเร็วการเคลื่อนที่นะครับมันจะดีไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแล้วก็ โอ้โหโคตรเท่บอกแค่นี้แหละ กิจกรรมอยู่ตรง Lucky Royale นะครับกิจกรรมเป็นแบบเก็บโทเค็น1โทเค็น ได้คูปอง diamond 2เป็น airboard อันนี้โอ้โหเท่อยู่เท่อยู่แต่ว่าโอ้โหมองด้านข้างเหมือนไม่มีอะไรเลย อันที่3เป็นเม็ดส้มอันที่4เป็น skin ปืนที่บวกระยะนะครับผมแล้วก็อันที่5ก็คืออันนี้ เท่นะ นี่ครับ โคตรเท่เลยแล้วก็ผมว่ามันก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับเพราะว่า มันบวก damage แล้วก็ความเร็ว reload มันเหมือนซองไซตามะเลย แต่ซองไซตามะอาจจะกากกว่าเพราะมันลบระยะเอ้ยลบแม่นยำไป รู้สึกอยากได้มากๆเลยครับแต่ว่า <laughs> โอ้โห ผมว่ามันน่าจะแพงมากๆแน่ๆเลย ใช่ผมคิดว่ามันน่าจะแพงมากๆเลยผมมีอยู่600เพชรนะครับกิจกรรมก็ มาเพียงแค่7วันของรางวัลข้างในเรามาดูกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ของรางวัลข้างในมี ice wall ice wall เขาเรียกอะไร ice wall วาเลนไทน์ ice wall วาเลนไทน์ มีท่าเต้นที่แจกฟรี มี มังกร แล้วนอกนั้นก็จะเป็นขยะทั้งนั้นเลยครับนอกนั้นก็จะเป็นขยะทั้งนั้นเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะหลายพันเพชรอยู่ไม่น่าจะหมดง่ายๆหรอกนะครับใจก็อยากได้อยู่นะแต่ว่าโอ้โห ยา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  เท่ว่ะ โคตรเท่เลยครับดูดิ โคตรเท่เลย เอาไงดีวะน้องๆเอาไงดีวะเปรียบเทียบกับลูกซองสองอันนี้นะครับนี่สองอันนี้มันลบแม่นยำนะครับนี่มันจะเหมือนอันนี้ลบแม่นยำนะครับแล้วก็ patch ล่าสุดที่มันปรับมาก็คือลูกซองเนี่ย มันปรับให้ลบแม่นยำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้ออันนั้นมาเนี่ยอันนี้มันก็จะเท่ากับไม่ได้ลบแม่นยำเลยแต่ว่ามันจะลบวิ่งไวแทนแล้วผมไม่รู้ว่าวิ่งไว-1เนี่ยมันจะช้ากว่าเดิมแค่ไหนนะครับถ้าเราเอาไป1-1เนี่ยมันอาจจะดีหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ครับผมเพิ่งรับข่าวมาว่าช่องที่ผมรู้จักนะครับ SQ5 เขาเสียไป 4,000 เพชรนะครับผมสำหรับปืนอันนี้ 4,000 เพชรนะครับก็คิดกันเอาเองนะครับซองไซตามะผมเสียไปไม่กี่พันเองนะครับพันกว่าๆถ้าจะไม่ผิดนะครับก็เลือกกันเอาเองถามว่าปืนนี้ดีไหมดีครับใครที่ไม่มีซองไซตามะอันนี้แม่งโคตรเท่เลย นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะมาบอกเพื่อนๆก็คือเป็นกิจกรรมกาตนะไฟนะครับกาตนะไฟอันไหนนะ นี่นะครับ ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับอย่าลืมไปจับไปจองกันกาตนะไฟอันนี้ กิจกรรมก็ค่อนข้างจะเล่นยากอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเนี่ย เราเปิดตรงนี้ปุ๊บถ้าเราได้กาตนะไฟหมดนี่มันจะเสียประมาณ700เพชรนะครับผมหมด3ใบตรงนี้มันจะมาเสียประมาณ700เพชรนะครับ แต่ว่าตรงนี้เรา refresh โอ้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าตรงนี้3ใบเสีย700นะครับตรงนี้น่าจะเสียประมาณ 2-3 พันนะครับตรงเนี้ย <laughs> refresh 19เพชรตรงเนี้ยน่าจะเสียประมาณ 2-3 พันนะครับก็ไปเลือกกันเอา เราไม่สามารถดูได้ด้วยว่าข้างในมันมีของอะไรบ้างที่เราจะสุ่มหมุนไปเรื่อยๆ นะครับก็ อย่าลืมไปจับไปจองกัน ส่วน ลูกซองอันนี้ บ๊ายบาย ผมคนหนึ่งแหละที่ไม่เอา <laughs> กิจกรรมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ เราไปสุ่มคอมเมนต์กันต่อเลยดีกว่านะครับ มาสุ่ม3คอมเมนต์กันต่อนะครับวันนี้มีแค่7คอมเมนต์เองนะครับก็น่าจะสุ่มได้ไม่ยากนะครับคอมเมนต์แรกจากน้องเมโตะ คอมเมนต์ว่าดีครับขอบคุณน้องเมโตะมากนะครับที่ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ต่อไปเป็นน้อง My Name Kin นะครับผม What the fuck คอมเมนต์มาทำไมเนี่ยแค่จุดๆคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากน้อง My Name อ๋อง FF นะครับผมอ้าวเจอแล้วเจอตัวที่ซ้ำศพผมไปลงแรงแล้วไปซ้ำศพเอ้ยไม่ใช่ไปเล่นกับแอดมินแล้วซ้ำศพคนมาเนี่ยผมสะใจจริง
เฮ้ยไม่ใช่เขา เล่นกับคนอื่น
กับมึงทั้งน้อง
เล่นกับสาวคนอื่น
บอก